สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดสมแนวทางของอาจารย์พี่แนวทางน้าอ้วนแล้วก็เสือตกถังเด้อจ้าก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ๊ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดสมกันก่อนเลยแนวทางรัฐบาลไทยสองตุลาคมงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะจ๊ะซึ่งชุดนี้เพิ่นก็ได้ให้ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก สี่สอง สี่สาม สี่หก สามสอง สามสาม สามหก สองสอง สองสามและสองหกเด้อจ้าชุดสองตัวที่เน้นให้ก็คือห้าสาม สี่หก สามหกและสองหกแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า มาเบิงต่อกันที่แนวทางของอาจารย์พี่เนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยชุดสองตัวบนล่างงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน แนวทางสองตัวบนที่เพิ่นให้ก็คือเก้าห้า เก้าหก แปดศูนย์และแปดสาม ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดสามและห้าสามเด้อพี่น้องเด้อสองตัวบนเก้าห้า เก้าหก แปดศูนย์ แปดสาม สองตัวล่างเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดสามและ ห้าสามจากรัฐบาลไทยหนึ่งกันยายนแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์พี่เนาะจ้ะ มาเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกันยายนซึ่งน้าอ้วนเพิ่นก็ได้ให้ชุดสามโตเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดสองหกแล้วก็สี่สองเจ็ดเนาะจ้ะ ต่อด้วยชุดสองโตหนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สองเจ็ด สองหก สองห้า และสองสี่พี่น้อง ชุดสองโตที่เน้นให้ก็คือหนึ่งหก หนึ่งห้า สองเจ็ดแล้วก็สองหกเด้อจ้าชุดสองโตที่เน้นให้เนาะจ้าหนึ่งหก หนึ่งห้า สองเจ็ดและสองหก ชุดสามโตที่เน้นให้ก็คือเจ็ดหนึ่งหกและสี่สองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของน้าอ้วน ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไว้เบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งกันยายนซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักสามกับหลักหกเด้อพี่น้องเด้อ ชุดสามตัวที่เพิ่นให้ก็คือหกสองสาม เจ็ดสองหก แปดสามหก สี่สามเจ็ด เจ็ดสามแปด ห้าสามหนึ่ง หกสามเก้า เก้าหกสี่ สี่หกเจ็ด และสี่หกแปดเด้อจ้ะ ต่อด้วยแนวทางชุดสองโตที่เพื่อนให้ก็คือสองสาม สามหนึ่ง สองหก สามเก้า สามแปด โมเมนสามแปดจ้ะสามหกพี่น้องสามหก หกสี่ สามเจ็ด หกเจ็ด สามแปด และหกแปดเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยเลขระวังเบิ่นหามมาจ้ะหกสามสาม สามสาม สี่หกหก และหกหกจ้าแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะเพราะว่าจะเป็นแนวทางของแอดสมอาจารย์พี่หรือว่าแนวทางน้าอ้วน จดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณาให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า